สบายดีพี่น้องจ้าสบายดีอยู่ห่านเจ้สาคือเก่า เสียงแหบๆซื้อปลาตะโกเอ้ยน้ำเต้าหู้มาให้นางสองถุงข้อยว่าจะมีแกงหน่อไม้เฮ้ย
โอ้ยพยายามกินอยู่ ไปลังเล่ลังเล่อยู่
ถ้าแกงหน่อไม้ดองเขาก็บ่ไหวเด้อเฮ้ย
พอแล้วก็อยาก เขาจะเห็นในตลาดบอกเลย
หน่อไม้สด รถก็หลายๆมาเนี่ยโอ้ยายแล้วเปิดวิทยุเฮ้ยนี่คือแผ่นดินไทยอยู่ มาจะส่งเด็กๆพี่น้องเลยแวะมาหานางซื้อน้ำเต้าหู้มาฝาก อืมๆๆวันนี้ป้าแตงก็ไปเที่ยวแล้วบ่มีใครอยู่แล้วมันเงียบเหงา
ไปก็ไปเออ
ฮะ
ไปไปไป
ป้าแตงนะ ไปเบิดสี่คนเขาเจ้า ยายแป๋วยายผัว
บอก
อืม
รถมามาหรอ
เออ
ไปแจ้งผัวมาแล้ว
เออ
มาเลยสุดรอมาแล้ว
บุญไปใส่
ไป เออจำเขาได้เฉยเลย ไปนั่นใส่มอง
ใส่มองใส่เอ้ย
จับคนแล้ว
มองปลากระดีบ่
มองยังก็ได้เขาสั่งมากมานี่
อ่า
เออ
นมจีนนางคือมาหลายใช่ปะ ขายดีปานนั้นบ่ได้นี่
อะไรนะ เดี๋ยว
ปลาตัวปลาร้าบองนาง
ขายพอดีเขาก็เฮ็ดเบอร์เวอร์ไปสั่นแล้ว
ห้องลูกค้าบ่
เออ
กูดองเองบ่หาเฮ้ยแต่บ่คือมีเวลาไปขุด
เออแซ่บแซ่บ ไปซื้อเอา
อ้า
ใช่ไหม คนก็ได้ที่ทอดจ้ะเว้ย ตรงนี้
หมู่บ้านนี่หน่อยโทรไปพายเทนไปหาอันนี้เนาะเออคักคักเฮ้ยจะซื้อโลละไดน่ะ
โอ้ยบ่ได้เป็นโล่สำหรับ เขาอันนั้น เขาเอามาขายให้ ผมเป็นโล่เป็นเลิกอ่ะ บ่ได้เข้มเด้อ นี่กินเฮ้ยน้ำมันเงือกเงือกตัว
เออ
เดี๋ยวก็ยาดอกมันหายไม่ได้ ถ้าไหนยังถ้าได้คะแนนไปนี่ ตู้เย็นไป
มื้อเช้านางหงายหลังว่าซะเจ้สา นางบ่ได้นอนบ่จักเลยหงายหลัง
หน้ามีปูเขามีเขามีเบิร์ดตะปู ไม่รอดแล้วมันไปยังไงล่ะมันไป ไงล่ะเราไปสนุกคนละเพื่อน เราก็ตกใจตัวเองอีก ตกใจว่าข่อยสะดุ้งขึ้นมาได้จังได
บุญหัวฟาดพื้นเส้นเลือดในสมองแตก
เออกับหัวฟาดมือนั่นแหละ ฟาดโต๊ะเฮ้ย ตอนนี้ก็สะดุ้งขึ้นมาขึ้น ไอ้ยัง ไป ไป บางหน้าไปบ่มี น้อง
ฮะ
บางหน้าไปบ่มีเจ้ามาหาข่อย
บักนาวเบิด
บอกไว้
พี่พิกุล
อ๋อ
รถร้ายถือว่ามันนี่วะ ลูกค้าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาจ้ามา
มาเมายังเมา เพื่อนมันไม่ยอมมาเมาข่อย
อืม มันมากับไผหน่อยประมาณน่ะ
โอ้ยมากก็ลูกแค่นั้นแหละ
โอ้ย
มากอ่ะ คือว่าเฮ็ดคือไง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไม่อยากก็คนเหรอเว้ย
มันบ่คือ
เออมันบ่คือน่ะ อามาอยู่ในกระตาพุ่นเอามาไว้ว่างไว้ใส่กระตาคือ
เอากลับ
จะไปกินของเพิ่นน่ะ
เอากลับคืนอีก
ว่าเออก็ยังคืออามานี่ก็แหละน้องเด้อค่ะ เอาของมาให้กินแบบเนี้ยของ
ให้โชคให้ลาภข่อยไปจักมานี่
คนอยากแล้วคนหาคนได้กินของเจ้าไปจ้ะ
อย่าอิหยังบ่มีหยังเอ้ยหรือว่าอย่าบอกเด้อว่าหนูเข้ารถข่อยนะเฮ้ย ฮะ ไอ้ ไปให้โชคที่นั่นน่ะ เก้าห้าแปดหกเด้อเฮ้ย
เคยเห็นแมวเหี่ยว
ปาโถ
เออฟางอันนี้
โซกโซกโซก จัด
แมวคือเหี่ยวแบบนั้นบ่เฮ้ย
จัดจัดไปทะเบียน
เหี่ยวก็เหี่ยวข้างหลังนะบ้าน
บ่เคยเห็นแมวเหี่ยวบ่
โอ้
ข้อยก็บ่เคยกันเห็นแต่หมา
ครั้งแรกแล้วเห็นเป็นเหี่ยวแบบ เป็นยาเป็นยาเป็นหิว บอกว่าโอ้ย มันมากก็ดีเลยเพราะว่า จะกินเนี้ยก็มัน
วันที่สามเมษเจอกันนะเฮ้ย
เดี๋ยว เออ เออสบายดีฟังเบอร์นั้น
ไม่ค่อยจะมาหาบ
อายาไม่ใช่จะหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
มาโถ่ยายนะเขาโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่ยายนะ
ออกแล้ว
ไอ้ยังเฮ้ยแขนข้างหลังจ้ะนะ
ป้า
ป้ายังนะ
ทอดทำได้
ป้ายังเฮ้ย
ป้าแห้ง
ไผเฮ็ดให้ป้าแหงนะ
ป้ามาให้ เราจะเอาเอาเมื่อไปทอดกินกับปลานะเฮ้ย แบ่งกัน
อื
ก็ใส่กระเทียมใส่หยัง
ม
บ่เหม็นหรอก แล้วใส่ถุงให้เขาเอามาให้สามตัวนี่
ในใจเราอยากปิ้งเลยยามมันยามมันเหิง
เอากระปิ้งนี่เฮ้ย
เหิงบ่จัก
ไว้เบิ่งหรอก
สายทานก่อนเฮ้ย ปิ้งไปจ้ำเขานะ
เออข่อยบ่อยากปิ้งข่อยอยากไปทอด ปิ้งมันกินบ่ได้เบิดคืออัน
ก็สร้างนะข่อยมีแขวหย่ำอยู่ดอก <laughs> เมื่อวานเจ้าไปยืนข้างทางนั่นหาบส
บ่แล้วข่อยก็วุ่นวายอยู่เฮ้ยเมื่อวานข่อยวุ่นวายอยู่ลูกค้าข่อยก็หลาย
หาบศพทหารบ่เฮ้ย ข่อยโลดยายเนงโทรมาแล้วข่อยขนลุกเฮ้ยสงสารเขาเจ้านะ ไอ้นอนน้องไม้นอนก็ เขาเจ้าศพทหารมาแล้ว คนเต็มหนทางเนาะ ไปของกับเจ๊ก็ด้วยพี่น้องเลย มันลูกชิ้นไหมเจ้าไม่ใช่ไรเฮ้ย
ไม่ละหาเฮ้ยนี่นั่งนี่เสพเลย
โอ้ย น้ำจิ้มกันเฮ็ดเองมันบ่
นะ เฮ็ดเองหมดทั้งที่ไม่ได้เดียว เองหมดทุกอย่าง
วันที่สามเมษก่อนสิมาสอนนะเจ้าเด้อ
เออ
ห้ามขายของเด้อเฮ้ย
เออบ่ขายดอก
ไปซอยเฮ็ดเวียกมันน่ะ ไปกินแต่แม่นาโลด
สิไปกิน
ไปซอยเขาเจ้ามือหอมหมูหันบ่เดือดแนวดอก
เออแต่หา
สิบอกยาดาสิว่าสิพายาซามากินนำเด้อแม่เอ้ยสิว่า นี่ เพิ่นได้ปลาตัวหนึ่งหายพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา มื้อนี้รถหลายหลายมื้อนี้นะ
เออร้าน ร้าน คือว่าบ่มีลูกค้า
ลูกค้าหาย
มา ได้
ไปตะกินบ่พี่น้องเอ้ยปลาปลาแดดเดียวแต่ว่าเฮามาย่างเอาเนาะ
เออ
หอมหอม สิมากินกับหยาดาจ้ะว่าเขาปะแตงไปเบิดแล้วบ่จัก
มารอดตาเลยวะ ไปรถทั่วเว้ย
บ่แล้วไปรถ เขาเจ้าสาวรถเก๋งมาเฮ้ย
โอ้ เขาขับไปเองเหรอบอก
เออ
เก่งเลย
ข้อยอยากพาเจ้าไปลงอุบลนำเขาเจ้าเด้ เมื่อหายาย
เงินนะเฮ้ยจะไปฝากคอยเขาไปแล้วคนมาบ่ได้ ต้องหาเงินมาอีกเรา
นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่มันสุกแล้วแต่ทางนี้น่ะเหลืออยู่มา มาแล้วอุ้ยเป็นตาแซ่บปะล่ะ มันขนาดเลยยาย
มันบอก
อืมมัน
เออ
มันมันมัน ลูกชิ้นนั่งกับไม่ละหาบาทพี่น้องเอ้ยไผสิมาเมาไปแจกลูกเด็กน้อยก็เมาเด้อ
เมาโรเด้อเด้อ นี่เจนซาบ่มีหอดลูกค้าเด้อมื้อนี้เด้อ
ลูกค้าเงียบเลยมื้อนี้นั่งนะ
หอยหอย
มากินข้าวกันไม่ได้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ ไปแล้วจ้าสบายดีจ้า
ว่ามัน